จะบอกแม่แล้วแต่ว่าไปแม่ไปเจอมีแฟนแล้ว
มีเรามีแฟน ครับ
แล้วคือจะบอกแม่แต่แม่ไปเจอก่อนตอนนี้แม่ก็ไม่ไว้วางใจแล้วก็อยากจะถามว่าจะทำยังไงให้แม่กลับมาไว้วางใจอีกที
ครับ
แล้วจะให้แม่ไว้วางใจเรื่องไหน
ก็คือตอนนี้แม่ห้ามทุกอย่างเลยค่ะแบบกลับบ้านหนูเลิกเรียน4 โมงครึ่งใช่ไหมคะบางวันแม่ก็จะมารับ
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดให้กลับเองก็คือ5 โมงต้องถึงบ้าน
ผมจะบอกให้ไหมวิธีการจ้าบมากเลยไหม ทดสอบใจได้ทั้งแม่และทั้งแฟนนะ
ค่ะ
บอกแฟนว่าตอนนี้แม่คุมเข้มขอกลับตรงเวลากับแม่ก่อนเธอรอฉันก่อนนะดูที่3 เดือนถ้าผู้ชายคนนั้นรอหนูได้นะ
ค่ะ
อนาคตเขาก็รอเธอได้ถ้าขนาดแค่นี้มันยังรอไม่ได้เลยนะอนาคตมันตีจากแน่
อ๋อ
เห็นไหม
อืม
ค่ะ
ครับนี่พิสูจน์ใจผู้ชายคนนั้นได้เลยนะผู้ชายอดทนไหมเนี่ยนะตอนนี้เราเริ่มเกิดอุปสรรคแล้วแม่ไม่ไว้ใจฉันถ้าเธอยังเป็นใจกับฉันอยู่ตรงกันเธอรอนะ ฉันจะกลับไปทำตามแม่ก่อน
ค่ะ
แม่สบายใจไหม
สบายใจ
แม่สบายใจพิสูจน์ใจผู้ชายคนนั้นได้ไหม ได้
ได้ค่ะ
และแม่อาจจะนั่งมองอนาคตเขากลับมาเจอกันเขาคงจะรักกันจริงขนาดเราอุตส่าห์ขวางไว้บ้างแล้ว
อ๋อ
เออ
ใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
เห็นไหม
นะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับต้องมองแบบนี้เลยลุยไปเลยเนี่ยแม่มารับเหรอสบายเย็นนี้คุณแม่แวะหนูพา
ครับ
สยามสแควร์ซื้อของหน่อยนะคะถือโอกาสลุยไปเลยฉวยวิกฤต
<laughs>
เออ
ให้เป็นโอกาส
ค่ะ
อ่า
หนูเป็นเด็กดีคุณแม่นี่คุณแม่ก็ต้องให้อะไรหนูบ้างจริงไหม
ค่ะ
ฉลาดหน่อยลูก
อ๋อค่ะ
เออแค่นี้เองพอเรากลับบ้านตรงเวลาอยู่ก็ร่องรอยคุณแม่ก็สบายใจต่อไปอาจจะปล่อยก็ได้
แน่นอน
ฮะนะครับ
ค่ะ